5.7 ล้านสำหรับห้องที่ทองหล่อ
วันนี้ผมจะพาคุณมาพบกับโครงการที่อยู่ในซอยทองหล่อ 5 กับ RUNESU บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น ร่วมทุนกับบริษัทไทยของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เอาแนวคิดการดีไซน์ หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ และวัสดุก่อสร้างใหม่ๆ มาใช้ในโครงการนี้
RUNESU นี่ก็คือระบบที่กลับพื้นเป็นคานกลับคานเป็นพื้น และ low rise 8 ชั้นที่เนี่ยเรามีอยู่ 156 ยูนิต ประมาณ 1 ไร่ พอดีพอดีสบายสบาย private ที่สุด ไอ้ซอยทองหล่อ5เนี่ยซื้อให้คนญี่ปุ่นเช่าได้กัน ซื้อเสร็จเนี่ยเรามี 2 บริการ เรามี pre ช่วยหาผู้เช่าให้ แล้วเรามีโพสดูแลลูกค้าที่เช่าห้องของคุณให้ free of charge เพราะคนญี่ปุ่นเขามาอยู่ น้ำไม่ไหลไฟดับแอร์ไม่เย็นต้องสื่อสารภาษาญี่ปุ่น มี 2 แบบคือ one bed และ two bed เข้ามาถึงจะเห็นเป็นสองสี ตรงนี้เรียกว่าเกงกัง หัวใจที่มันเป็น step เนี่ย ก็คือ RUNESU ที่แอนดี้ยืนอยู่นี่ไง
อุ้ย
Door stopper ที่มันแอบได้ เวลาปิดประตูปั๊บมันจะเด้งขึ้นมาล็อกเลย นี่คือกระเบื้องที่เราเรียกว่ามูชูกังไทย มันคือกระเบื้องดูดความชื้น Auto toilet
อันนี้คือ Made in Japan
Made in Japan มีให้ทุกยูนิต
ที่จอดรถ
เป็น automatic fully automatic
เลิศมาก และราคาเริ่มต้นของ RUNESU คือ
5.7 ล้านสำหรับห้องที่ทองหล่อ
ทองหล่อซอย 5 คุณขับเข้ามาประมาณ 50 เมตรถึงเลยอยู่ด้านขวามือ
ใช่ จะไปปล่อยเช่าที่เราช่วยดูแลให้ ก็เก็บค่าเช่าไป
ขับรถกันมาเลยครับ ทองหล่อซอย 5 แล้วเจอกันที่นี่ ขอบคุณมากครับพี่ Kenny ครับ
ยินดีครับ はいはい
いらっしゃいませ
いらっしゃいませ。
RUNESU Thonglor 5 จองสิทธิ์เริ่มต้น 50,000 บาท พิเศษการันตีหาผู้เช่าชาวญี่ปุ่นภายใน 3 เดือน หากหมดการันตีและไม่เป็นไปตามเงื่อนไข รับเงินคืน 100%สนใจลงทะเบียนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ตอนนี้เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด